สวัสดีครับผมวันนี้กับผมไผ่วันนี้เกมที่มีชื่อว่า I dentity v กันนะครับผม เนี่ยซึ่งวันนี้เราก็อยู่ตัวละครที่มีชื่อว่าฮัลลาบาลูหรือตัวละครใหม่อย่างไมค์ มอร์ตันร่างฮันเตอร์นั่นเองนะครับผม ถามว่าตัวละครนี้เป็นไงก็คือนักกายกรรมนั่นแหละนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครนะฮะก่อนที่จะเข้าเกมเราก็มาดูทักษะเขาทำอะไรได้บ้างครับ โดยความสามารถแรกเขาจะไม่สามารถโจมตีได้จะต้องเก็บ สีลูกบอล3 stack แล้วนะครับผมซึ่งระยะก็จะประมาณวงสีแดงเลยครับระยะนะครับผม ซึ่งการโจมตีปกติจะมีผลกับอาการช็อกสุดขีดแล้วก็ perk ตาแดงด้วยนะครับผมสำหรับการโจมตีปกตินะ ซึ่งระยะถือว่าไกลอยู่นะครับระยะนะครับผม แต่ละสีก็จะมีความสามารถต่างกันครับ สีขาวจะทำให้ทำทุกอย่างช้าลงเปิดประตูช้าลงข้ามหน้าต่างช้าลงปัดไฟช้าลงข้ามไม้ช้าลงรวมถึงข้ามพันไม้ช้าลงด้วยนะครับผม สีดำจะทำให้วิ่งช้าลงนะครับผม สีดำจะทำให้วิ่งช้าลงนะครับผม สีดำนะครับผม ส่วนสีแดงจะทำให้ศัตรูมีเอฟเฟกต์สีไฟท่วมหน้าจอและทำให้ survivor นะครับไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเองนะครับใช้ item หรือใช้ skill ไม่ได้เลยนะครับผม ส่วนมาดูที่ skill นะครับ skill สอง skill แรกกันนะครับ skill แรกนะครับจะเป็นรูป ลูกบอล3ลูกนะครับที่เอาไว้หมุนๆนะครับผม ซึ่งสามารถกดได้นะครับซึ่งก็สามารถกด ซึ่งจะสามารถหมุนอย่างนี้เพื่อเปลี่ยนสีลูกบอลได้ครับผม เป็นสีลูกบอลในการหมุนโจมตีทิศทางต่างๆหรือเพื่อใช้สามารถ สร้างเทคนิคต่างๆสามารถเล่นหลากหลายรูปแบบนะครับตัวละครอย่าง ฮัลลาบาลูครับผม skill 2มีชื่อว่า Double Surprise นะครับซึ่งจะเป็นรูปตัวละครหน้าไมค์ มอร์ตันนะครับ skill นี้ จะเป็นการสร้างเงาของตัวละครอย่างไมค์ มอร์ตันขึ้นมาซึ่งความสามารถนี้จะเป็นการที่สามารถตีเบิ้ลได้ครับเป็น skill ที่สามารถตีเบิ้ลได้เลย ที่เขาตีเบิ้ลนะครับเป็นตัวละครที่สามารถตีเบิ้ลได้นะ ข้อดีเขาอย่างนึงคือการโจมตีปกติเขาจะไม่เช็ดเลือดนะครับผม ของเขานะครับ skill 3นะครับจะใช้ได้เมื่อล็อก stage จะเป็นการกระโดดอย่างนี้ครับนี่ จะเป็นการกระโดดข้ามรั้วข้ามกำแพงอย่างนี้ครับผม ซึ่งเอาไว้ใช้จุดต่างๆได้ไม่ว่าจะ ซึ่งหากว่าเอาไว้ข้ามจุดไหนได้บ้างแน่ว่าจะเป็นแต่ว่าข้ามต้นไม้ข้ามสิ่งกีดขวางต้องข้ามสิ่งกีดขวางจริงๆนะครับผมจะไม่สามารถข้ามต้นไม้ได้นะครับผม หรือจุดที่มันสูงจนเกินไปนะครับตัวละครอย่างฮัลลาบาลูก็ไม่สามารถกระโดดข้ามได้เช่นเดียวกันนะครับผม ส่วน stage สุดท้ายนะครับจะสามารถคือ stage สุดท้ายความสามารถของ stage สุดท้ายนะครับจะทำให้ตัวละครอย่างฮัลลาบาลูนะครับผมสามารถเวลาหลังตีลูกบอลลูกล่าสุดเสร็จนะฮะจะทำให้ฝากลูกบอลสีล่าสุดที่ตีได้นะครับผม นี่ผม เดี๋ยวเราจะมาจำลองสถานการณ์กันดีกว่านะครับว่ามันจะเล่นยังไงไต่ ผมโดย skill ก็จะแนะนำเป็น skill หมาไปนะครับผม นี่ไล่ปุ๊บก็เปิดเสกหมาแล้ว สั่งให้หมากัดนะผม เวลาหมากัดเซอร์สักพักก็จะยืนหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ survival นะครับผม นี่ถูกตีครับผม สีแดงครับผม แล้วก็จะสามารถพุ่งมาอย่างนี้ได้เลยครับผมตัวละครอย่างบีโคแบบนะครับผม ตัวละครตอนนี้จะไม่ได้ฉายาบีโคแบบไมว่าด้านล่างคนนะครับร่างคนจะเป็นฉายาบีโคแบบนะครับส่วนร่างฮันจะเป็น นี่ชื่อภาษาอังกฤษนะร่างฮันจะเป็นชื่อไอ้นี่ฮัลลาบาลูแทนครับผม ถือว่าข้ามมาต่างไวอยู่นะครับผม ซึ่งข้อเสียผมจะบอกข้อเสียหลักๆนะข้อเสียหลักเขาก็คือเด่นๆหลักๆเลยนะ เป็นตัวละครที่เล่นแล้วค่อนข้างลำบากเลยนะใครที่เล่นไม่เป็นเล่นลำบากเลย ฮัลลาบาลูนะฮะ40 วิลูกบอลทั้งหมดจะหายไปทันทีนะครับถ้าเราตีไม่ทันนะครับผม ถ้าเราโจมตีไม่ทันหรือยังไงก็ตามก็ไม่สามารถตีโดนได้เลยครับผม แต่เรื่องแห่งมนต์ไฟมาก็สามารถกระโดดข้ามได้เช่นเดียวกันนะครับผม ผมนี่ก็สามารถตีอย่างนี้แล้วก็เอาเซอร์ขึ้นเก้าอี้ได้ครับผม ซึ่งตัวละครตอนนี้นะครับถ้าหากว่าแพ้ทางพวกตระกูลอะไรพวกตระกูล support นะฮะทั้งหลายนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะตัวละครที่เป็นโจ๊กเกอร์ร่างคนนะครับยิ่งแพ้เลยครับสมมติเขาถึงแม้สีแดงจะอยู่หัวจรวดได้ก็จริงนะครับแต่ว่า อะไรไงก็จะทำให้ตัวละครอย่าง เจ้า โจ๊กเกอร์ร่างคนนะครับจะ โยนหัวจรวดไปนะมันไม่ได้หยุดแบบ forward นะครับผม ตัวละครอย่างกองหน้านะเวลาแบบพุ่งโดนเขตสีแดงก็จะหยุดทันทีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม ส่วนในเกมมันจะสนุกแค่ไหนนะครับว่าตอนนี้มันจะเล่น ง่ายจะแค่ไหนกันเชียวก็รอก็ต้องไปดูกันใน gameplay อีกทีนึงกันดีกว่านะครับผมส่วน perk เนี่ยผมจะแนะนำเป็น2สายนี้ครับแล้วแต่คนว่า จะเล่นสายไหนนะผมจะโชว์ขึ้นหน้าจอนะครับฝั่งซ้ายจะเป็น perk สายปิดหน้าต่างพวกเจอ forward หรือเจอ cricket เนี่ยครับผม ซ้ายขวาสายด้านขวาจะเป็นสายทั่วไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าครับผม let's go มา เข้าไปแล้วครับผม ถ้าเกิดเสียงพูดผมมันเบาจนเกินไปหรือเสียงเกมมันดังผมก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผม เกิดมาตอนนี้มันต้องมีคนผมจำได้นะผมรู้ผมเรียนมาผมรู้ผมเรียนมา เชิงระดับการไล่ล่าผมสูงพอ นี่ ผมสูงพอมาครับผม เหลือลูกสีแดงลูกเดียวแล้ว สาวน้อยสาวน้อยสาวน้อยเปิดโดน ลูกดำอุ้ยลูกดำ วิธีแก้ทางของตัวละครอย่างตัวละครไมค์ มอร์ตันร่างหันสามารถเดินเข้ามุมก็ไม่เขาตีได้แล้วผมแต่ อย่างนี้ก็ไม่รอดนะผมไปแล้วต้นเกม5เครื่องครับผม มา forward พุ่งไม่ทันนะ forward พุ่งไม่ทัน พุ่งชาร์จไม่ทันพุ่งชาร์จไม่ทันแล้วไงครับผม ชาร์จไม่ทันแล้วไงพุ่งชาร์จไม่ทันแล้วไง ปิดแผ่นไม้เลยเหรอ เขาปิดแผ่นไม้เลยครับเขาปิดแผ่นไม้เลยครับผม เขาปิดแผ่นไม้เลยเว้ย Mercenary ก็พุ่งตามมา Mercenary ก็พุ่งตามไปอีกคนครับผม Mercenary ก็พุ่งตามไปอีกคน Mercenary เมอร์เซนก็พุ่งตามครับ Mercenary นายยิบนี่ของเราครับพุ่งตามไปอีกที ผมมา แล้วพออย่างมาด้านล่างหันนะครับข้อเสียคือว่ามันเล่นค่อนข้างที่จะลำบาก ตรง skill ตรง skill Double Surprise กับ skill นี้ครับผม นะครับโดนชนนะครับผม รถไฟชนก็โดนเบิ้ลตีอย่างนี้ครับผม มาผมถ้า forward เขาไม่พุ่งมาซับเพื่อนก็ เสียไป มาหัวที่ทนายครับผม ขึ้นเฟสไป2คนกันนี้แล้วครับ มาครับผม โดน โดนแล้วนายโดน นายโดนครับนายโดนครับผมกระโดดข้ามกระโดดข้ามไปครับผม ยกเลิก skill งานก่อนครับเอาขึ้นนะครับ forward จะพุ่งชนทันนะครับ ถ้าเราเอาขึ้นทัน forward ก็จะพุ่งไม่ทัน forward ก็พุ่งไม่ทันครับเราก็ได้เปรียบครับทีนี้ มีคนจะมาช่วยใช่ไหมน่าว่าแล้ว forward มาช่วยครับผม forward มาช่วย forward มาช่วย forward ชื่อสีแดง นี่แค่ลูกเดียวก็ไปครับผม forward ไปครับผมล้มไปอีกหนึ่ง ล้มไปอีกหนึ่งครับผมมา หวีดเต็มที่ครับผมเราวางหวีดนะครับ สายโซนจะจ๋าเล่นหวีดครับผมเล่นสายหวีดครับผม Mercenary นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องฟ้าเพราะว่าเขานับช้าก็เอียครับผม นับช้า โดนนี่ อุ้ยข้อดีข้อเสียอย่างคือเขาทำงานง่ายมากครับ เขาทำงานง่ายครับตัวละครอย่างไม้มาล่างหัน ง่ายมากเขาทำงานง่ายมาก อุ้ย ล้ม ลบไปอีกหนึ่งครับผมลบไปอีกหนึ่ง ถ้าไม่เสียงนะครับมีเสียงแบบอะไรดังขึ้นมาหรือเสียงซีคอนหรือเสียงดังในบ้านผมหลุดเข้ามาในคลิปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มา เฮ้ยสาวน้อยจะรอฉบับสาวน้อย อืม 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 รู้จักเพื่อนน้องรู้จักพี่เป็นน้องกองหน้า ล้มครับผม มาวัดด้านเนี่ยจูกยากนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม จูกยากนะมาวัดด้านล่างหัน ปีกหนึ่งครับผม หนึ่ง ไม่มีเครื่องนี้ครับผมจะเป็นเครื่องนี้ นะครับไอเหยินไอเหยิน ไอเหยินนะครับผมมาไอเหยิน จังหวะนี้ต้องไอเหยินแล้วครับจังหวะนี้ โหจังหวะนี้ต้องเหยิน นายเหยินของ นายเหยินของเราครับผม มันขึ้นรถไฟแล้วครับ เราไปพังเครื่องครับพลิกเกมกันพังเครื่อง เฮ้ยครับเราพังเครื่องของเราเขาจะได้ต้องปั่น มาผมมีรูปมาตั้นกดกากบาทด้านล่างอันนั้นคือยกเลิก skill นะฮะที่จะทิ้งเงา คือเขาอยู่ทางนี้แน่ๆน่าสารเขาอยู่เนี่ย เฮ้ยถ้าเกมมันแหลกหรือเกมกระตุกหรือเกมค้างไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เขาเล่นตรงนี้อะไรมันแหลกทีเล่นแล้วเนี่ย นึกสภาพแบบใส่เอฟเฟกต์ skin มานี่แบบโอ้โห แหลกระดับพระเจ้า แค่แอบปั่นแค่แอบปั่นมีคนแอบปั่นนะมีคนจะแอบปั่น ผมมีคนแอบปั่น อืม อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดดข้ามหลังคา โอ้โห ตัวละครมันเวอร์ตัวนี้แหละตัวละคร มันเวอร์แล้วเนี่ยตัวละครเนี่ย ตัวละครมันเวอร์ตรงนี้แหละนั่นแหละครับผมล้ม ไม่สามารถดักทางดักเก้าอี้ระยะไกลได้เลยนะครับคือความมาโกง ตัวละครของมันต้องล่างหัดคือมันโกงตรงนี้ครับผมความโกง ตรงนี้ครับผม ลองไม่ดูนะคือมันกระโดดข้ามได้แบบ พระเจ้าเลยถ้ามันโดดข้ามทีอ่ะ นะครับที่แบบมันโดดสูงเลยอ่ะ อันนี้ผมไม่เรียกกระโดดเลยอันนี้ผมเรียกบินด้วยซ้ำอ่ะไอ้เมื่อกี้เนี่ย ข้างได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ วิจะเสร็จละ เปอร์เซ็นต์มันลดไม่ค่อยเยอะครับเปอร์เซ็นต์มันลดไม่ค่อยเยอะยิ่ง late game ยิ่งใน map เหลือข้างน้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งลดน้อยครับผม ใครช่วยใครช่วย ใครช่วย สาวน้อยใช่ไหมสาวน้อยใช่ไหม สาวน้อยสาวน้อยตกน้ำ ติดลูกดำ ติดลูกดำติดลูกดำ ติดลูกอื่นไหมไม่ติดว่ะ ล้มครับผมมา ขึ้นเก้าอี้ไปเราจะเอาเขาไปขึ้นตรงนั้นนะครับ เขาเรียกว่าตรงอะไรไอ้ตรงที่มันเป็นนี่นะครับ ใกล้ๆหลุมนะเพราะว่าเราจะได้โซนหลุมได้ ง่ายผมโซนหลุม โซนหลุมเราจะโซนหลุมโซนอะไรได้ง่าย ล้มมาผมมา นี่ครับตรงนี้ข้อเดียวตัวละครตัวนี้ครับมันสามารถ ตีเบิ้ลได้ครับผมโอ้โห มันดีอย่างนี้นี่แหม่จุกแรงช้างแรงกวางนะครับผมมาแรงมาก็มาแต่เดี๋ยวเข้าเรื่องคือตัวละครนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องไผ่แมนด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปกันยาวๆ นะครับผม ส่วนตัวละครตอนนี้ผมบอกว่าความส่วนตัวถือว่าชอบอาจจะปิด meta ใหม่ก็ว่าได้คือตัวละครมันโกงจนเห็นบ่อยมากเลยเล่น survival ทีไรนะครับก็ไม่เชิงโกงหรอกครับ นะครับส่วนสำหรับแค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนมีเวลาว่างเพียงเท่านี้ที่จะทำคลิปนี้จริงๆนะสำหรับแค่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม